ข่าวดีข่าวใหญ่นักธุรกิจรุ่นใหม่ฟังทางนี้ ร่วมปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง เสริมความแกร่งให้กับ SME ในงาน SME ไทยเข้มแข็ง สองพันสิบ โดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว พบกับการแสดงสินค้ากิจกรรมจับคู่ธุรกิจการอบรมสัมมนาสุดพิเศษ ให้คำปรึกษาแก่ผู้ประกอบการ SME และแฟรนไชส์การจัดแสดงนิทรรศการของสสว และพลาดไม่ได้กับกิจกรรมสุดพิเศษ ยี่สิบสาม มิถุนายน การจัดการธุรกิจแฟรนไชส์ชมฟรีกับทอล์กโชว์เติมไฟเศรษฐีใหม่ SME โดยอาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เข้าฟังอบรมฮวงจุ้ยกับธุรกิจ โดยอาจารย์สุชาติรัตนธนกุล และชมฟรีกับธรรมะเดลิเวอรี่โดยพระอาจารย์ชาติ ทีมงานพระอาจารย์มหาสมปอง ยี่สิบห้า มิถุนายน พบกับทอล์กโชว์ SME ไทยเข้มแข็ง โดยวิทยากรจากแฟรนไชส์ชื่อดัง เซเว่นอีเลฟเว่น ไก่ย่างห้าดาว เฟรชมาร์ท พลาดไม่ได้กับครั้งแรกในราชบุรี เติมไฟเศรษฐีใหม่ SME กิจกรรมสานฝันสู่ธุรกิจ SME SME ไทยเข้มแข็ง สองพันสิบ ที่จังหวัดราชบุรี จัดโดยหอการค้าจังหวัดราชบุรี และจังหวัดราชบุรี สนับสนุนโดย สสว ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ณ โรงแรมโกลเด้นซิตี้ จังหวัดราชบุรี